สงสัยนางชอบถ่ายรูปมากเลยอะ ทุกคนทุกคนถ่ายรูปกับเธอมาก คือเขาไม่กลัวเลยค่ะ Piace tanto.
No fear.
เขาชอบถ่ายรูปมากเลยอ่ะ ทุกคนก็จะมาเซลฟี่กับเธอนะคะ เป็นมิตรกับผู้คนมากค่ะ
Look, Chick like I've seen that picture so many times.
Yeah.
Grand Canal.
ไม่มีขนมให้กินน่ะ อยากกินขนมเหรอ หืม ไม่มี มีแต่นิ้วเปล่าๆ มีแต่นิ้วเปล่าๆ อยากกินไหม ชิมได้นะไม่เค็ม จริงๆนะมีแต่คนมาถ่ายรูปกับเขาอะ เชื่องมาก ดูดูดูแล้วเขาก็เดินไปเดินมาแบบนี้ค่ะ เดินขึ้นเดินลง นี่นะคะ ทุกคนก็จะมาถ่ายรูปกับเขา ทุกคนก็จะมาถ่ายรูปกับเขาอย่างเงี้ย ตรงไหน ตรงไหนมีคนเขาก็จะเดินไปตรงนั้นนะคะ เขาจะเดินไปให้คนถ่ายรูปเขาอะ น่ารักมาก
No. Chcesz z mewą? Konrad. Oswojona mewa, zrób.
Masz coś do żarcia? Nie mamy nic, nie? Ona coś się